ถ้วยในยุโรปไปต่อที่ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียหรือว่าเอเชียนคัพ สองพันสิบเอ็ด กันบ้างครับ โดยทางด้านของเกาหลีใต้เมื่อวานนี้ก็ไล่ถล่มอินเดียผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายได้สำเร็จครับ ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียหรือว่าเอเชียนคัพ สองพันสิบเอ็ด ที่ประเทศกาตาร์เมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นนัดสุดท้ายของกลุ่ม สี่ ครับ ไปดูคู่เกาหลีใต้ในชุดแดงพบกับอินเดียก่อนครับ เกาหลีใต้นั้นก็ต้องการ สาม แต้มเพื่อการันตีการเข้ารอบครับ เปิดฉากได้เพียงแค่ หก นาทีเท่านั้นครับทีมสมขาวก็ได้ประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์จากลูกโหม่งของจีดองวอนครับ อีกเพียงแค่ สาม นาทีต่อมาครับสกอร์ก็ขยับเป็น สองต่อศูนย์ คราวนี้เป็นคูจาโชครับบวกประตูให้กับเกาหลีใต้ ยิงจ่อๆเข้าไปครับเกาหลีใต้นำอินเดียไปแล้ว สองต่อศูนย์ แต่อินเดียนั้นไม่ยอมแพ้ครับถึงแม้ว่าจะรูปเกมเป็นรองแล้วก็ศักดิ์ศรีนั้นค่อนข้างจะเป็นรองมากกว่ามากครับแต่ก็ได้ประตูตีนตื้นนาทีที่ สิบเอ็ด จากลูกจุดโทษของกองหน้าตัวเก่งอย่างซูนิลชาเตรีครับ ไล่มาเป็น หนึ่งต่อสอง สำหรับอินเดียหลังผ่านไป สิบเอ็ด นาทีครับแต่ว่าเกาหลีใต้ก็มาได้ลูกที่ สาม ครับนาทีที่ ยี่สิบสาม จากจีดองวอนคนเดิมครับเป็นประตูที่สองของเขาในเกมนี้ด้วยจบครึ่งแรกเกาหลีใต้ก็นำอินเดียอยู่ สามต่อหนึ่ง ครึ่งหลังเกาหลีก็โหมบุกอย่างหนักครับแล้วก็มีโอกาสได้ประตูเพิ่มแล้วก็ทำได้สำเร็จครับจากการยิงของซอนฮองมินนาทีที่ แปดสิบเอ็ด ครับจบเกมนี้เกาหลีใต้ถล่มอินเดียไป สี่ ประตูต่อหนึ่งครับเกาหลีใต้ก็ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายด้วยการเป็นอันดับ สอง ของกลุ่ม สี่ ครับโดยจะไปพบกับอิหร่านซึ่งเป็นทีมอันดับหนึ่งของกลุ่ม ดี แน่นอนแล้วครับ